ผลวิจัยจากต่างประเทศยืนยันคนติดโควิดซ้ำเป็นอันตรายต่อร่างกายอย่างมาก มีความเสี่ยงทั้งโรคหัวใจและการเสียชีวิตนะครับ ต้องระมัดระวังตัวเองเป็นพิเศษ โดยมีการศึกษาในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ โดยกระทรวงกิจการทหารผ่านศึกนะครับ ซึ่งรวบรวมข้อมูลของผู้ติดเชื้อนะครับ ทั้งในส่วนของผู้ที่ติดเชื้อหนึ่งครั้ง และผู้ที่ติดเชื้อตั้งแต่สองครั้งขึ้นไปนะครับ โดยผลวิจัยการศึกษายืนยันชัดเจนว่าผู้ที่ติดโควิดซ้ำมีความเสี่ยงที่จะเสียชีวิตมากกว่าคนติดโควิดครั้งแรกถึงสองเท่า และยังมีความเสี่ยงที่จะต้องเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลมากกว่าคนที่ติดเชื้อโควิดเพียงครั้งเดียวถึงสามเท่านะครับ เพราะฉะนั้นอย่าชะล่าใจอย่าประมาทนะครับ บางท่านเข้าใจว่าเคยติดโควิดแล้วจะติดได้ยากและร่างกายมีภูมิต้านทานเพียงพอ แต่ผลการศึกษานี้ก็ยืนยันชัดเจนแล้วว่า ติดโควิดซ้ำร่างกายของท่านจะทรุดโทรมมากกว่าเดิม และมีความเสี่ยงที่จะเสียชีวิต รวมถึงเป็นโรคหัวใจมากขึ้นนะครับ ยังไงต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองและคนรอบข้างในครอบครัวครับ